สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า The Star Name อี โอ เอส หรือว่าดวงดาวที่มีชื่อว่า อี โอ เอส นะคะ ซึ่งตัวเกมนี้ก็จะเป็นเกม Puzzle ที่เราจะไขปริศนาต่างๆจากภาพถ่าย แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นก็ไปติดตามชม มันมี chapter ดวงดาว มา new game
Day. Day.
เขาเรียกเราเหรอ
Have you ever looked forward to opening your eyes?
เคยมองมาไปข้างหน้าเพื่อเปิดโลกบ้างหรือเปล่า แปลกันปะหมุนหมุนหมุน นั่นเราหรือเปล่า ไม่ใช่นะ ไม่ใช่เรา นี่เรา เราจับมือพี่สาวเหรอ พี่สาว
Have you ever looked forward to the thing you've been chasing, only to find it right in front of you?
เคยมองสิ่งที่เราไล่ตามแล้ว พบว่ามันอยู่แค่ตรงหน้าไหม อะไร
You see, everything shines. Everything. When you gaze at the stars, the stars also gaze at you. They do not fade away just because you close your eyes.
มันไม่ได้หายไปเพียงเพราะว่าเรา หลับตาลง
Nor will they be dimmed by fleeting clouds.
แล้วก็ไม่ได้หายไปในก้อนเมฆ
Just open your eyes,
แค่เปิด ตามอง
and you'll see shooting stars full of wishes.
แล้วเราก็จะเห็นดาวตกที่เต็มไปด้วยคำปรารถนา แสบตา
Day, are you asleep?
เธอหลับเหรอ เราชื่อเดย์เหรอ พี่เอ้า พี่สาว ความฝันนั้นอีกแล้ว ห้องมันมืดๆหน่อยก็จะดีกว่าถ้าไปเปิดโคมไฟก่อน เปิดโคมไฟ อ๋อเป็น feel เกม point and click ปะ แบบนี้เรียกว่า point and click ไหม มันหมุนได้ ไหนโคมไฟ เน่นโคมไฟ สว่างขึ้นแล้วตอนนี้ มีจดหมาย ถึงเดย์ ถึงเรา เป็นจดหมายถึงเรา เป็นรูปภาพของหน้าต่างรถไฟ เธอจะสามารถถ่ายได้ดีกว่านี้จากแม่ ถึงเดย์เป็นยังไงบ้าง แม่หยุดคิดถึงลูกไม่ได้เลยระหว่างการเดินทาง ในฐานะช่างถ่ายภาพ แม่จำเป็นต้องถ่ายสิ่งสวยงามด้วยกล้องของแม่ แม่รู้ว่าลูกมีความสามารถมากกว่าที่แม่เป็น และแม่ก็เชื่อว่าลูกจะสามารถหาสิ่งที่สวยงามบนโลกนี้ในไม่ช้า เห็นไหม ทุกสิ่งมันเปล่งประกาย ทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อเราจ้องไปที่ดวงดาว ดวงดาวก็จะจ้องเรากลับมา พวกมันไม่จางหายไปเพียงเพราะว่าเราหลับตาลง หรือว่าจางลงเพียงเพราะก้อนเมฆ เพียงแค่ลืมตาขึ้น แล้วเราก็จะเห็นดาวตกที่เต็มไปด้วยความปรารถนา แม่เขียนจดหมายนี้บนรถไฟที่กำลังมุ่งไปยังจุดหมายปลายทาง ผ้าม่านสีแดงแล้วก็ดอกไม้ ซึ่งตัดกันได้ดีกับทุ่งหญ้าสีเขียวภายนอก แม่อยากให้ลูกมาเห็นสิ่งนี้ด้วยกันจัง แล้วเราดูอันนี้ได้ เป็นกล่องเพลง ฉันเคยเห็นสิ่งนี้มาก่อน ฉันอยากเก็บภาพนี้ไว้ แต่ยังไงล่ะ เราต้องหากล้อง กล้อง กล้อง puzzle เป็นกล่อง puzzle เราต้องทำให้มันเรียงกัน ใช่ไหม How นี่ เก่งมาก ได้ที่หมุน หมดแล้ว ตรงนี้มีหุ่นยนต์กับกล่องหนังสือ สมุด อัลบั้ม มีอัลบั้ม เปิดดูได้ แต่ว่าไม่รู้ว่า อ๋อ อันนี้ มีหน้าที่ถูกฉีกออก เป็นรูปวาด ตรงนี้มีบ้านตุ๊กตาเหรอ อะไรบางอย่างขาดหายไป เป็นคนตรงนี้ เป็นเราหรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่พี่สาว คนคนนั้นที่เห็นตอนเริ่มคือคุณแม่ ไม่ใช่พี่สาว ตู้เซฟ ข้างในมีกล้องกับเข็มทิศ มีรหัส ต้นไม้ ต้นไม้เขาห้าม ห้ามไว้ในห้องนอนไม่ใช่หรอ ตรงนี้มีรหัสเข็มทิศ อันนี้เป็นเข็มทิศ ไม่มีอะไร อันนี้ล่ะ มีหนังสือการ์ตูน หนังสือนิทาน ใช่ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหิ่งห้อยน้อยตัวหนึ่งกำลังหลับสบายอยู่ในป่า และพอรุ่งเช้า หิ่งห้อยตัวนั้นก็ตื่นขึ้นมาอย่างโดดเดี่ยว และพอตื่นมาไม่เจอใครนั้น เขาก็ไปถาม ไปถามเจ้ากระต่ายว่าเห็นหิ่งห้อยตัวอื่นไหม เจ้ากระต่ายไม่เห็น เจ้าหิ่งห้อยก็เลยเดินทางต่อ ไปถามเจ้าหมีว่าเห็นครอบครัวเขาไหม เจ้าหมีก็ไม่เห็น ก็เดินทางต่อไปถามเจ้างู เจ้างูก็ไม่รู้ แต่ว่าหิ่งห้อยก็สังเกตว่ามีอะไรแปลกไป ก็เลยบอกเจ้างูว่าเจ้างูน่ะใส่เสื้อกลับด้าน เสร็จแล้วเจ้าหิ่งห้อยก็เดินทางไปถามเจ้าแมวต่อ ว่าเห็นครอบครัวเขาไหม เจ้าแมวก็ไม่เห็น พอตกกลางดึกคืนนั้น เจ้าหิ่งห้อยก็กลับไปนอนที่บ้านอย่างโดดเดี่ยว แต่แล้วก็มีแสงสว่างปรากฏขึ้น เจ้าหิ่งห้อยก็ออกไปดู แล้วก็พบดวงดาวมากมายอยู่บนฟ้า มันก็เลยพยายามจะเปล่งแสงออกมา ซึ่งนั่นก็ทำให้ครอบครัวของเจ้าหิ่งห้อยเนี่ยพบเห็นแสงนั้น เขาก็ได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข อวสาน มามาเรามาดู keyword puzzle ที่เขาให้มากัน มี เรานับหนึ่ง หนึ่งถึงแปดละแปดปะหนึ่งถึงแปดละกัน แปด สาม อันนี้ใส่กลับด้าน กลับด้านคือด้านไหน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แปด สาม ห้า หก แปด สาม ห้า หก โอเค มีโปสการ์ดจากคุณแม่ สุขสันต์วันเกิด เราได้กล้องเป็นของขวัญ เราเกิดวันที่เท่าไหร่นะ ยี่สิบสี่ เดือนห้า หรือใช่ ยี่สิบสี่ เดือนห้า แปด สาม ห้า หก แปด สาม แปด สาม ห้า หก มี โอริกามิ ดอกกุหลาบ อันนี้ อันนี้ เรามีคันโยก หมุน โดนลิขสิทธิ์ไหม น่ารักมาก อุ๊ย นั่นเราปะ นั่นเราหรือเปล่า อ่า ใส่นี่ ชึบ เราได้โปสเตอร์มา น่าจะเอาไปใส่ไหนสักที่ ถ้าเราได้เข็มทิศ เราจะแก้ puzzle นั้นได้ ถ้าเราได้กล้อง เราจะถ่ายหน้าต่างได้ วันเกิด ศูนย์ห้า สองสี่ป่ะ เราได้เข็มทิศ กับกล้องมา แชะ ดูเหมือนที่แม่ถ่ายมาให้เลย แต่ว่าขาดอะไรบางอย่าง อ๋อ นี่โปสเตอร์ โปสเตอร์ใส่ตรงนี้ อันเนี้ยนอน ฝั่งไหนทิศเหนือ อันนี้ทิศเหนือ เพราะว่ามันมีสัญลักษณ์อันนี้ อันนี้ทิศเหนือ เหนือ ตะวันออกเป็นสามเหลี่ยมปะ สามเหลี่ยมมันดูเด่นอะ ตะวันออกสามเหลี่ยมคว่ำ ตะวันตกข้าวหลามตัด อันนี้อะ ดาวเหรอ อ๋อ ก็ทำไม ดาว ใช่ไหม ใช่ เราได้ผ้าม่าน เราได้ผ้าม่านมาแล้ว แล้วเราก็เอาผ้าม่านมาใส่ ชึบ ไม่ เข้าไปก่อน ชึบ นี่ ไว้ฝั่งขวาเหรอ เราย้ายได้ปะ เราย้ายได้ นี่ แล้วเราก็ถ่าย ชึบ
Dear Day, I've always believed that seeing it gives it reality.
ฉันเชื่อแม่เชื่อมา ตลอด
If you see something and experience it as beautiful, there is beauty.
ดื่มด่ำทุกช่วงเวลาของชีวิตด้วยหัวใจจากแม่ เป็นแซนด์วิชกับกาแฟ แซนด์วิชที่มี บาโลโบโบโลนา กับผัก กาด แล้วก็จดหมาย กล้องที่แม่ให้ลูกนะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่แม่เคยทำเลย มันต้องเป็นสิ่งที่ดีมาก มันต้องเป็นสิ่งที่ดีขนาดนั้นเลยแหละถึงจะเหมาะสมกับความสามารถของลูก แต่ตอนนี้แม่ก็อยู่ในเมืองใหญ่ ตอนที่แม่พักเบรกจากการทำงาน แม่ก็มาที่คาเฟ่นี้บ่อยๆ มานั่งที่ริมหน้าต่าง แล้วก็มองผู้คนเดินผ่านไปผ่านมา ด้วยความสามารถของลูกในการเก็บเกี่ยวสิ่งสวยงามเหล่านั้น แม่สงสัยจังว่าลูกจะสามารถถ่ายอะไรได้ ที่นี่ แม่เชื่อมาตลอดว่า การมองเห็นมัน ทำให้มันมีอยู่จริง และถ้าลูกมองเห็นอะไร แล้วคิดว่ามันสวยงาม นั่นแหละคือความสวยงาม แต่ว่าสิ่งที่สำคัญกว่านั้น อาหารที่เนี่ยอร่อยมาก แม่หวังว่าจะได้แชร์สิ่งนี้กับลูกในสักวันหนึ่งนะ ด้วยรักจากแม่ อ่า ทำไมเขาไม่เก็บให้ดีๆ อันนั้น แซนด์วิชหนึ่งคูปอง เราน่าจะต้องถ่ายแซนด์วิชริมหน้าต่างปะ เรามี puzzle
Day, are you asleep?
เราจิ้มถูกอันด้วยดิ ก็จบแล้วนะคะสำหรับเกม demo ของ The Star Named อี โอ เอส หรือว่าดวงดาวที่มีชื่อว่า อี โอ เอส นะคะ ก็มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถมาพูดคุยกันได้ใต้ description แล้วก็ใครสนใจเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นได้ เดี๋ยวนาวจะ แปะตัวเกมไว้ใน description อืม ถ้าใครสนใจก็ไปลองเล่นได้ แล้วก็ตัวเกมนี้มีเกมเต็มปล่อยมาแล้ว ก็สามารถไปอุดหนุนใน Steam อืม บ๊ายบาย แบบนาวรู้สึกว่าตัว puzzle มัน มันเข้าใจง่ายว่าอะไร เริ่มตรงไหนแล้วไปตรงไหนต่อ แล้วเรื่องเล่าก็น่ารักมาก แบบ story เป็นเรื่องราวของเราที่เป็นเด็กผู้ชายกับคุณแม่ที่ออกไปเที่ยว แล้วเราอยู่กับใครอะ นั่นแหละก็ไม่รู้ก็ต้องไปติดตามกันต่อ